นี่
ลงมาเลย
โอ้โถ ปื๊ด พอละ พอละ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว ป๊าด โอ้ ตกใจ ใจ ใจ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ก็พามาเที่ยวสวนนะคะ สวนอิ่มใจนั่นเองนะ ตอนนี้ก็จะยกยอกันนะคะ คุณแม่ก็ให้อาหารปลาไปแล้วนะ ปลาก็จะเลี้ยงปลานิลนะคะ แล้วก็มีปลาตะเพียนด้วยนะ มาแล้วค่ะ ลำให้ปลาแล้วนะคะ นี่ ปลามันก็จะมากินแบบนี้ค่ะ ปื๊ด เด้อ เด้อ เอา เอา งัด งัด ได้ก่อ ได้ก่อ ป๊าดโธ่ ปื๊ด ป๊าดติโธ่ นักขนาด นักขนาดเจ้า โอ้ ป๋าดู ป๋าน้อยปลาล่ำปลาเหลือนะเจ้า ป๋าปิ๊ก
นี่ ป๋าปิ๊กทั้งนั้น ป๋ากระฮู้กระฮี้
โอ้
ลงมาเลย
โธ่ นี่จะ
เอาไปเทเลย บ่ดีก็
เออ
เอาไปเทลงเลย เทลงบ่อ
แม่ไปเทไป ได้ยกลงไป
อ่ะ ยายจะไปปล่อยนะคะ ปื๊ด พอละ พอละ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว ป๊าด ป๊าด ตกใจ ใจ ใจ ป๊าด
ปลาอย่างนี้
เอาถัง เดี๋ยวจะเอาไปใส่หลุมพุ่นหมดน่ะ ดู ปลา
เอาถังเลย บ่มีอย่างตักเลย
ป๊าด ป๋าหลายแต๊เจ้ายาย ปะโถ ดู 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 ขนาดนักเจ้า โอ้ ขาใจ ขาใจ จ๋ำจะปุ๊ด จ๋ำจะปุ๊ด เอา ตัก ปอตัก ป๊าด ติโธ่ พอเด้อ เดี๋ยวไปดูยายนะคะ เอาปลาไปปล่อย มาปล่อยอีกบ่อหนึ่งนะคะ เอา ตอนนี้ลงมาได้กะ นี่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากบ่อนี้ไม่มีปลานิลนะคะ อ๋อ แม่บอกว่ามีแต่มันไม่เยอะ ลงไปแล้ว
นั่น นั่นอย่างก็จะนี่นะ นี่ฮะ
ลงน้ำไปยาย เดี๋ยวมันก็ไปฟื้นนั่นแหละ
น้ำสีเยอะปะ
ไป นี่ก็คือต้นมะม่วงนะคะ เขียวเสวยนะ ต้นใหญ่มากๆ เลย บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนรินนิดๆ นะคะ บรรยากาศดีมากๆ เลย อืด ปัดเอ้า โอ้โห ดูค่ะทุกคน อื้อหือ ลูกปลานี่เยอะเลยนะคะ ต้องขยายพันธุ์ ต้องย้ายไปอีกบ่อหนึ่งนะคะ ย้ายไปให้เยอะมากที่สุดนะ
เอาแม่ ตัก แต่มันนั่นติดนั่นไง ไม่ต้องไปสนใจมันไง
และนี่ก็คือรูจี้กุ่งนะทุกคน นี่ เดี๋ยวกลางคืนมันจะออกหากินนะ มันจะออกจากรูมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะปลูกหญ้าไว้ให้วัวกินนะคะ นี่ บรรยากาศดีค่ะ วันนี้ก็เลยพาวัวมากินหญ้าตรงนี้นะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ คุณพ่อก็จะเกี่ยวหญ้าให้วัว นี่อะไร
ข้าวก็ออกรวงสวยมากๆ เลยค่ะทุกคน วันนี้อากาศมืดครึ้ม และคาดว่าคงจะทั้งวัน นาตรงนี้ก็เป็นนาของเรา ทุกปีก็จะให้คนมาดำนา พอย่างเข้าฤดูการทำนา น้ำก็ไม่ค่อยมี เพราะฝนไม่ตก คุณพ่อเลยทำการหว่านแทน
เตาถ่านโบราณค่ะ นี่ก็จะเป็นไก่บ้านที่คุณพ่อเลี้ยงไว้นะคะ นี่ค่ะ
ถือว่ามันป๋าตั๋วน้อยๆ ได้สงสารนี่แบบ เอามันก่อนนะ
นั่น กดใจมาก่อนๆ
อัน ที่ตั๋วน้อยๆ ต้องละไว้อี้ก่อน กำ ปลาปิ๊ก เอาแกบ เผียวแกบโค้งมันหื้อกิ๋นมันเลยเหรอ
เดี๋ยวอ้ายมันยังไม่กิ๋นเลยนี่ ฮะ
อ๋อ อันนี้เข้าตี้บ่ขัดสี แต่มันเป๋นมอด
มันจะไหลไปปู๊นไหนยาย เอ๊ะ
ใช่ไหม มีก๋านเถียงกั๋นเกิดขึ้น แหม ไอ้มื้อนี้หูตั้งเลย <laughs> แล้วป๋ามันก็ก้อยจะมากิ๋นอีปอก
เดี๋ยวมันลืมกิ๋นมันก็มา นี่กะตะกี้มันกังมันลาบโคตรต่ำเมื่อ มอดบ่ มากิ๋นป๋าน้อย กิ๋นหมอดป๋าน้อย มากิ๋นมอดนี่ก็เลย เขียน
ไปฮับเอาครับ ปื๊ด เอา เอา เข้าก่อกำนี่ ปื๊ด โธ่ อัดกำนี่กำนึ่ง เขาแต่เขาว่า หายใจ๋ หายใจ๋ตัก หายใจ๋ เดี๋ยวมันจะปูด จ๋ำจะปูด ใจ๋ตัก ใจ๋ตัก โอ้ย มันเสียน มันเสียนแล้ว มันต้องจ้วย ป๋าปกเดียวคนก๋ำป๋าสอง โอ้โห ติดผง ติดผง ติดผงนะครับ ต๋อนนี้ครับ ติดผง โอ้ ได้อยู่ ป๋านิลน้อย
วางฝนตกมาอย่างปีเลย
เออ
บ่ต้องไปเยียะมัน นี่มันจะต๋าย อันต๋ายวะน่ะ
แม่มึงโทรมาพอดี กูลงมาเลยไปตันสักกำหนึ่ง
เอาจ๋ำไปตวย
เอา เอ้ย เอา งัด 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 ยาย ยายไหวก่อ ปื๊ด เถอะ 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 หมานขนาดครับ
เออ หมานเหีย
หมานเหียนะหันก่อ คนมันหมานจะใด มันจะบ่ได้น่ะ เฮ้ย เออ เธอ เดี๋ยว พอละ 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 เธอดู หมานแต๊ หมานแต๊ เอ้า